สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาวาดรูปตัวการ์ตูนนะครับในอีกแบบแนวหนึ่งนะครับที่ผมไม่เคยวาดมาก่อนเลยนะครับ ปกติจะวาดอยู่แค่โปรแกรม Illustrator นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนได้เมาส์ปากกามาใหม่ ผมก็เลยอยากลองมาวาดในโปรแกรม Photoshop ดูนะครับอันดับแรกนะครับผมก็ร่างภาพนะครับ แล้วก็ลงสีโดยการลงสีอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆตัดเส้นด้วยสีที่มันเข้มกว่านะครับ โดยตัวเนื้อของตัวการ์ตูนผมจะใช้เป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวออกเขียวขี้ม้าหน่อยนะครับ นี่ครับ แล้วก็พยายามเกลี่ยสีไปครับ ผมสังเกตดูดีๆนะครับ ผมจะลงสีอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยไล่น้ำหนักไปเป็นสีเข้มนะครับ ผมก็จะตัดเส้นโดยสีที่มันเข้มกว่านิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ค่อยๆลงสีไปนะครับ นี่ผมก็จะร่างภาพรวม ผมก็จะร่างภาพรวมให้มันเสร็จก่อนนะครับ แล้วก็จะลงสีรวมๆไว้ก่อนนะครับ ค่อยมาเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ นี่ก็จะเป็นเหมือนตัวการ์ตูนที่แบบถอดเปลือกนะครับ เหมือนลอกคราบได้ครับ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะครับ นี่ผมก็จะเริ่มมาเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวที่มันลอกคราบก่อนนะครับ นี่ก็เริ่มจากการทำฟัน ทำฟันนะครับ ฟันของสัตว์ประหลาดตัวนี้นะครับกำลังกัดแขนของใครอยู่ไม่รู้นะครับ แขนขาดเลย นี่ผมก็ค่อยๆล้างภาพ ค่อยๆลงจากสีอ่อนไปก่อนนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆครับ ลายเส้นผมอาจจะไม่ค่อยคมหรือว่าละเอียดเท่าไหร่นะครับ เพราะผมก็เพิ่งลองหัดทำเมาส์ปากกา ว่าจะลองวาดให้มันชินกับการใช้เมาส์ปากกาดูนะครับนี่ครับ แล้วก็เริ่มเก็บรายละเอียดของตัวผ้านะครับ ก็มาลงสีฟันกันนะครับ โดยสีฟันผมจะไม่ใช้สีขาวนะครับ ผมจะใช้แบบสีแบบขาวขุ่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็มาเริ่มไล่น้ำหนักครับ ไล่แสงไล่เงาครับ นี่ไล่แสงไล่เงา แล้วก็ตบด้วยตัวแสงเข้าไปหน่อยครับ สีที่อ่อนกว่า หลักๆผมก็จะใช้สีอยู่สามขั้นนะครับ ก็ขั้นแรกก็จะเป็นแบบสีพื้นนะครับแล้วก็จะมีสีที่มันเข้มกว่านะครับ เป็นสีเงานะครับ หรือไว้ตัดเส้น แล้วก็จะเป็นสีที่มันอ่อนนะครับ เอาไว้ใส่แสงนะครับ นี่ก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดตรงฟันมานะครับ ก็เริ่มตัดเส้นนะครับ แล้วก็ใส่รายละเอียด texture มันเข้าไปนะครับ เป็นเหมือนเส้นเลือดนะครับ นี่ นี่ก็ทำไปเรื่อยๆเลยครับ ค่อยๆวาดไปเรื่อยๆนะครับ มีข้อดีอยู่อย่างนึงครับการวาดในโปรแกรมนะครับ มันสามารถ Control S แล้วก็ย้อน การกระทำได้นะครับ แต่ถ้าวาดในกระดาษจริงๆนี่ ถ้าวาดผิดหรือว่าอะไรนี่แบบแก้ยากมากเลยครับ นี่ครับ ต่อไปก็มาเริ่มลงสีมือกันแล้วนะครับ นี่ เริ่มเก็บรายละเอียดสังเกตดูดีนะครับ ที่ผมพูดไปนะครับ ก็จะเริ่มเก็บรายละเอียดจากสีที่มันอ่อนก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่น้ำหนักดูนะครับ นี่ก็จะมีกระดูกโผล่ออกมา จะวาดเป็นออกแนวการ์ตูนหน่อยนะครับ ไม่ได้แบบเสมือนจริงมากนะครับ ลองวาดไปก็ดูสนุกเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะมีเลือดหยดออกมาด้วย ผมเริ่มวาดเลือด ก็อยากมาลองดูเหมือนกันครับระหว่างแบบ นี่เป็นคลิปแรกที่แบบวาด ตัวการ์ตูนแนวแนวนี้ดูนะครับ เราว่าคลิปต่อไปฝีมือมันจะพัฒนาขึ้นหรือเปล่านะครับ กับการใช้เมาส์ปากกานะครับ อยากมาเปรียบเทียบเหมือนกันว่าเออว่าตอนนี้แล้วหลังจาก อีกสัก สองสามร้อย คลิปเนี่ยผมจะฝีมือมันจะถึงขนาดไหนนะครับ ของอย่างนี้มันต้องวาดบ่อยๆครับ ค่อยๆวาดบ่อยๆครับ ไม่มีใครที่แบบเป็นเลยครับ ต้องอยู่ที่การฝึกฝนครับ นี่แล้วต่อไปผมก็มาเก็บเรื่องเก็บรายละเอียดของไอ้ตัว เปลือกนอกมันนะครับนี่เริ่มใส่รายละเอียด ไล่สี ไอ้ตัวบัตรผมก็ใช้บัตรธรรมดานะครับ อาจจะลด opacity มันลงสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ค่อยวาดไอ้น้ำหนัก นี่ก็จะมาตัดเส้นของดวง แล้วก็จะมาทำรอยแผลเป็นนะครับ ในเรื่องของการใช้สีใช้ layer ผมไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ มาดูมันจะเสียเวลาไปหน่อย มัน มันไม่ค่อยชินมือครับ ก็เลยวาดใน layer เดียวไปเลย นี่ครับ เริ่มเก็บรายละเอียดใส่แสงใส่เงาให้มันดูมีมิติขึ้นนะครับ ใส่แสงเข้าไปแล้วก็ค่อยมาเกลี่ยสีนะครับ นี่ก็ทำไปเรื่อย เริ่มเน้นที่ดวงตาแล้วนะครับ นี่ครับใส่สีใส่เงา วาดไปวาดมาก็เริ่มสนุกกับมันนะครับ เห็นผลงานมันออกมาดีแบบมันก็เออภูมิใจอยากทำต่อนะครับ เคยมีบางภาพนะครับ วาดไปแล้วแบบโอ้โห งานไม่ออกมาเป็นอย่างที่ใจเราคิดเลย หมดกำลังใจวาดแบบล้มเลิกการวาดไปก็มีครับ นี่ครับเริ่มเก็บรายละเอียดนะครับ ไล่ทรงไล่สี เริ่มวาดฝั่งดวงตาอีกฝั่งเร็ว เริ่มวาดฝั่งดวงตาอีกฝั่งหนึ่งดูนะครับนี่แล้วก็เริ่มไล่ไล่แสงไล่เงาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาตัดเส้นด้วยสีที่มันเข้มกว่านะครับใช้สีดำนะครับ นี่ก็ทำไปนะครับ แล้วก็มาวาดรอยแผลเป็นอีกข้างหนึ่งนะครับนี่ ก็ไล่สีไปเลยครับนี่ ภาพนี้ผมใช้เวลาวาดประมาณสองวันครับหลังจากเลิกงานครับ ก็ใช้เวลาวาดนานพอสมควรครับ แต่เฉลี่ยแล้วก็วาดประมาณ เลิกงานมาก็ห้าโมงเลิกเลิกงานมาห้าโมงวาดไปก็ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงวันละ สามสี่ ชั่วโมงครับรวมเป็นเสร็จก็สองวัน วันแรกก็จะเป็นเรื่องของการเก็บแบบลงแบบภาพรวมไว้ก่อนนะครับลงสีภาพรวมไว้ วันที่สองก็จะมาเก็บรายละเอียดนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นเชือกนะครับเชือกที่มันร้อย ร้อยเปลือกนอกไว้นะครับ เวลามันลอกคราบหรืออะไรก็เนี่ยครับเชือกมันก็จะหลุดแล้วก็เป็นเนี่ยเป็นรูรู เป็นรูที่ลอยไว้เหมือนเชือกรองเท้าครับ นี่ โอเคครับต่อไปก็มาวาดดาบนะครับ ผมก็วาดไปเรื่อยๆครับไม่ได้เจาะจงว่าจะวาดไหนก่อนวาดส่วนมือหรือส่วนดาบหรือส่วนผ้าอะไรครับ เหมือนแบบเราวาดส่วนนี้เบื่อแล้วเราก็มาหาวาดส่วนอื่น มันก็จะแก้เบื่อไปด้วยในตัวครับแบบ มาทำอย่างอื่นไป นี่ก็จะเริ่มวาดเกล็ดนะครับ เป็นเกล็ดนะครับ นี่ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวงูนะครับที่มีเกล็ด ก็จะวาดเป็นหนึ่งในตัวละครคอลเลกชันของ ไอตัวนี่นะครับไอตัวที่ผมเคยวาดขายใน เอ็น เอฟ ที นะครับ ไม่ประสบความสำเร็จครับเลยแบบไม่ค่อยมีแรงบันดาลใจจะวาดต่อเลยแบบ ไหนๆก็ เราก็ชอบวาดรูปก็ วาดให้คนดูดีกว่าไม่ขายแล้ว อยากวาดตอนไหนก็วาด นี่ครับก็เริ่มลงแสงลงเงาครับ ลงสีพื้นก่อนนะครับค่อยมาเก็บรายละเอียดครับ แล้วก็ตัดเส้น เส้นอาจจะไม่คงไม่คมเท่าไหร่นะครับ มันแบบผมอาจจะไม่ชินวาดวงกลมหรือว่าเส้นตรงมันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ นี่ก็ เมื่อเบื่อทำตัวเกตแล้วเราก็มาวาดผ้านะครับ ฆ่าเวลาไปนะครับ ทำอย่างอื่นก่อนบ้าง ถ้าเบื่อจุดนั้นไปแล้ว นี่แล้วผมก็จะมาทำรอยเลือดนะครับ เป็นเหมือนผ้าพันแผลนะครับ ที่แบบชุ่มๆเลือดไว้หน่อย นี่มาวาดมือข้างขวากันนี่ ใส่รายละเอียดตัดเส้นเพิ่มกำไลทองให้ไปได้ครับ วาดในโปรแกรมก็ดีอยู่อย่างหนึ่งครับ แบบอยากเพิ่มอยากอะไรก็ลงวาดได้เลย ลงสีลงอะไรได้เลย ไม่ต้อง ไม่ต้องแก้งานยากนะครับ เหมือนวาดกระดาษ นี่ก็ใส่แสงใส่เงา นี่อันนี้ อันนี้ขนาดนี้ก็ยังไม่ได้เสร็จเท่าไหร่นะครับ ไอตัวกำไลไอตัวมืออะไร มาวาดส่วนอื่นก่อน นี่เห็นไหมครับ <laughs> ยังไม่เสร็จเลย วาดส่วนอื่นก่อนเลย มาวาดผม เก็บรายละเอียดตัวเสื้อนิดหน่อย นี่ พอทำใจแล้ว มาวาดเกล็ดดีกว่า เพราะตัวเกล็ดมันต้องวาดรายละเอียดเยอะครับ มันเก็บรายละเอียดเยอะ มันต้องวาดทีละเส้น ค่อยๆวาดเนี่ยฮะ มันใช้เวลานานครับ ต้องไปหาทำจุดอื่น แบบให้มัน ทำใจไว้ก่อนครับ ว่าง่ายๆ แล้วก็ค่อยมาลุยทีเดียวครับ เห็นผมวาด เห็นผม fast speed ให้อย่างนี้นะครับ โอ้โห ใช้เวลาวาดนานเหมือนกันนะเกล็ดตัวนี้ นี่แล้วค่อยมาแต่งแสงเงานะครับ ตกตัวแสงเข้าไปแล้วก็มาเก็บเงาด้วยสีที่เข้มกว่านะครับ แบบ ไล่แสงไล่เงา นี่ ปึ๊บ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 ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ทีละเกล็ดทีละเกล็ดครับ กว่าจะเสร็จก็ปวดข้อมือเหมือนกันครับ ผมก็ต้องวาดแบบแนวตั้งอย่างนี้ตลอดนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนรู้ว่าแบบพลิกหน้ากระดาษแบบหมุนหน้ากระดาษยังไงก็ พิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันผมว่าต้องวาดแบบไหน ผมก็วาดตามที่ผมเข้าใจครับ ก็ไม่เคยวาดในโปรแกรม Photoshop มาก่อนนะครับ นี่ก็วาดไปเก็บรายละเอียดลงเส้นให้มันเข้มขึ้นหน่อย ตรงไหนที่แสงมันไม่กระทบก็ เข้มขึ้นหน่อยครับ ทำแสงเงาให้มันเข้มขึ้นหน่อย ตรงไหนที่แสงกระทบก็ใส่แสงเงาเข้าไปสีที่มันอ่อนกว่าครับ นี่เริ่มเก็บรายละเอียด ทำนานเหมือนกันว่าเก็บตัวนี้ โอเคเริ่มทำก็เสร็จแล้วมามาต่อกันที่นะมามาต่อกันที่มือ กันต่อใส่แสงใส่เงาเข้าไป เพิ่มกำไรนิดนึงให้มันดูมีมิติขึ้นนะครับ นี่ โอเคครับต่อไปเราก็มาทำท้องกันเลยครับ รอยหยักนะครับสังเกตเพื่อนๆสังเกตนะครับผมก็จะลงสีที่มันอ่อนกว่านะครับแล้วก็ค่อยตัดเส้นด้วยสีที่มันเข้มกว่า ค่อยๆค่อยๆตัดไปทีละขั้นทีละขั้นนะครับไม่ต้องใจร้อนครับ เพราะมันแก้ได้อยู่แล้วครับ ถ้าเราลงสีอ่อนก่อน ก็ค่อยๆปรับกันไปครับ ทีนี้ก็ผมก็ลองวาดเป็นครั้งแรกนะครับก็แบบมีอะไรผิดพลาดตรงไหนหรือว่า เพื่อนๆที่เคยทำมาก่อนอยากแนะนำเครื่องไม้เครื่องมือพวกองค์พวกบัตรอะไรก็สามารถพิมพ์มาบอกกันได้นะครับ ช่วยแนะนำผมหน่อย ถือว่า ถือว่าทำบุญทำทานกับคนที่ไม่รู้บ้างครับ อ่านี่ก็ต่อไปก็จะมาวาดด้ามมันครับเอาตัวเหล็กนะครับนี่ผมก็จะใช้ยางลบๆส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับ นี่วาดตัวด้ามมัน นี่เพิ่มสี background เข้าไปหน่อย ไอตัว background ผมแยกเป็น layer นะครับเนี่ย จะดูว่าอันไหนที่ผมทาสีที่มันล้นออกมาแล้วก็เอา ยางลบๆนะครับนี่มาวาดตัวผ้านะครับ ผ้าที่ผูกไว้กับไอ้ด้าม ด้ามดาบนะครับ ด้ามปลายดาบก็ไล่แสงไล่เงานะครับ สังเกตนะผมจะลงสีพื้นก่อนแล้วก็ลงตัดด้วยเงานะครับแล้วก็มาตัดด้วยแสงอีกทีนะครับ มันจะดูมีมิติขึ้นนะครับต่อไปมาทำตัวหางกันเลยครับ ไอ้ส่วนที่ยากอีกแล้วต้องวาดเกล็ดทีละเส้นอีกแล้ว นี่ ครับค่อยๆวาดไป เรื่อยๆ ปึ๊บเสร็จก็ ใส่แสง แล้วก็มาใส่เงาครับ นี่โดยสีที่เข้มกว่า ค่อยๆไล่ไปทีละเกล็ดทีละเกล็ดนะครับ นี่ครับก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับ นี่ต่อไปก็มาวาดตัวหางมันครับ ตัดเส้นก่อนนะครับแล้วก็ลงสีพื้นนี่ ลงสีพื้นไป แล้วก็มาลงสีแสงเข้าไปครับ สังเกตการลงสีของผมในแต่ละส่วนนะครับผมก็จะลงแค่สาม สามเฉดนี่ครับ สามเฉดหลักๆนะครับ สีพื้นแล้วก็สีเงาแล้วก็สีแสงนะครับ ก็เป็นสีเข้มกลางแล้วก็อ่อนนะครับ ประมาณนี้ครับ ส่วนจะแบบลงลึกรายละเอียดลงไปอีกทีนึงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ จะเพิ่มเฉดสีให้มันแบบหลายๆขั้นก็ได้ครับ ดูมิติแล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ ผมก็เรียนรู้ไปเหมือนกันครับ เรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ นี่ครับเราก็มาเริ่มเก็บ เก็บแสงเก็บเงา ผมไม่รู้ว่าโปรแกรมพวก Photoshop มันพลิกหน้ากระดาษได้หรือเปล่านะครับ แบบพลิกเป็นแนวตั้งซ้ายขวาเวลาเราวาดภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เพื่อนๆสังเกตผมก็วาดแค่แนวตั้งแนวเดียว ก็อาจจะพลิกไม้พลิกมือจนข้อมือเคล็ดไปหลายรอบเหมือนกันครับ เกร็งมือ นี่ก็มาทำด้ามดาบกันนะครับ ใส่แสงใส่เงาเหมือนเดิม ไอตัวนี้ก็จะเป็นผ้านะครับที่มัดไว้นะครับ เอาไว้สะพาย ถ้าเพื่อนๆเห็นไอตัว collection People of Bean นะครับ ใน collection ที่ผมวาดใส่ใน เอ็น เอฟ ที นะครับ มีขายใน OpenSea นะครับ มันก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่วาดใน เอ ไอ นะครับ เป็นเส้นอีกแบบนึง อันนี้ก็เลยลองมาวาดดูในอีกอีกอีกแนวนึง ดูว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ นี่ครับก็เป็นสีไม้นะครับ ผมมาย้ำมันเป็นด้ามมีดที่มันเป็นไม้นะครับ โอเค นี่ครับ ใส่รายละเอียดเก็บรายละเอียดนิดนึง ใกล้เสร็จแล้วครับ นี่ก็เพิ่มแผลให้ไปสักนิดสักหน่อย เพิ่มให้ดูเหมือนว่าผ่านศึกมาโชคโชนนะครับ นี่ผมก็มาเพิ่มแสงเพิ่มเงานะครับ ให้มันดูมีอะไรขึ้นนะฮะ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มันดูแบบ แบ็คกราวด์โล่งๆไปผมก็วาดบัตรใส่ให้มันดูให้มันมีอะไรขึ้นนะครับ นี่ แสงวาดเงาใส่นะครับ ปรับทรงปรับแสง นี่ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องPHUKAN Channel เลยนะครับ แล้วผมก็จะทยอยวาดให้ดูให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าวาดใน อันนี้เป็นภาพแรกแล้วก็วาดต่อไปเรื่อยๆ มันจะฝีมือจะพัฒนาขึ้นไหมนะครับ ก็ต้องมาดูกันอีกที นี่ครับ ค่อยๆวาดไป ถือว่าเสร็จไปแล้วครับนี่วาดแสงวาดเงา คุมโทนสีหน่อย ลองเปลี่ยนโทนสีดูครับ ดูให้แบบมันไม่กลืนกับไอตัว ไอตัวการ์ตูนของเรามากนะครับเอา background ให้มันแบบเบลอๆหน่อยนี่วาดดวงตาให้มันแดงดูน่ากลัวหน่อยครับ มันจะ มันจะดูบ้องแบ๊วเกินไปหน่อยแหละ นี่เพิ่มธนูปักเข้าไปหน่อย โอเคครับนี่ครับนี่เลย มีไม้ปักเพิ่มแผลเข้าไปอีกจุดหนึ่ง ก็เลือดหยดด้วยอ่า อันนี้เป็นแขนที่ต่อนะครับเสร็จไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องPHUKAN Channel ด้วยนะครับ